No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Oh, finally!
Just don't do anything.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กันในช่อง TEWPLAYGAME นะครับผมก็อยู่กันในเกม GTA V นะครับผมใน Story Mode นั่นเองนะครับผมเป็นโหมดออฟไลน์นั่นเองนะครับไม่ได้เป็น GTA ออนไลน์แต่อย่างใดนะครับเป็นโหมดออฟไลน์นั่นเองนะครับผมก็เราอยู่กันในภารกิจแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นภารกิจไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนี่ เปิดมาถึง <laughs> ก็ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
Don't blow yourself up.
นะ อันนี้เขาบอกว่า คือให้เล็งไปที่ ตัวประกันนะครับ เพื่อให้เข้าไปอยู่ใน ห้องนั่นเองประมาณนั้นเนาะนี่เราก็รับบทมาเป็น น่าจะปล้นธนาคาร นะครับ น่าจะรับบทเป็นปล้นธนาคารนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อนมาถึงก็เดือดเลย เอาเป็นว่า เราจะมาเล่นเกม GTA V ใน Story Mode นะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะเล่นครบไหมนะครับ จะเล่นครบทุกภารกิจไหมก็ไม่รู้นะครับ ก็จากที่มีตัวเกม GTA V เนี่ยมาตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่มันออกมาใหม่แรกๆเลย ก็ไม่เคยเล่นเกม Story Mode จนจบสักทีอ่ะก็เลยแบบว่าจะมาเล่นกันนั่นเองมา ก็เดี๋ยว มันบอกให้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ทำการโทร นั่นนี้ครับ แล้วก็กด Press Detonate นะครับ โทรไป อ๋อ เป็นระเบิด ปึ้ม เรียบร้อย นี่คือการ ระเบิดตู้เซฟแล้วไอ้ยะ ตอนนี้ก็คือรอเราเดินไป หยิบเงินนะครับ มา
Slow and steady, T. Slow and steady.
เพื่อนตามมาเร็ว มา ก็เปิดมาภารกิจแรกของเกม GTA ก็คือการปล้นธนาคารเลยนะ คือไม่ได้ทำให้แบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลย อันนี้เป็นตู้เซฟที่เราระเบิดเหรอ โอ้ยอยู่ใกล้จังอะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเอาเงินใช่ไหม มียามไม่มีอะไรเลย ไม่มียามไม่มีอะไรเลย โอ้ดูเก็บเงิน 1,500 เก็บตรงนี้ครับ ได้เท่าไหร่
There's enough here for us all to enjoy.
ตอนนี้คือเงินมันขึ้นอยู่ 1,500 อุ้ย 90,000 94,000 อุ้ย 170,000
We gotta move.
170,000 ดอลลาร์ว่ะ เยอะจัดไปเพื่อน ระวัง เอ้ย มียาม เอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย มันเห็นหน้า เพื่อนเราแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว
Get 1,000 things every day.
ฉันจำหน้าแกได้
How about you make sure this is one of them?
นายแน่ใจนะว่าทำอย่างนี้
No one's crazy.
อันนี้ทำอะไร อ๋อ ให้เราเปลี่ยนเป็นอีกตัวละครนึง
Right thing.
GTA สามารถเลือกตัวละครได้ หลังจากนั้นเราก็ นี่ไง เราก็ยิงดิรออะไรอ่ะ
Let's get going. There'll be time for grieving later.
ไป
You got that right.
ไปจังหวะนี้ let's go ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงทางออกแล้วดิ get cover โอเค ยังไง มันจะมีคนเข้ามาเหรอ อ๋อ เพื่อนไปชาร์จ ระเบิด โอ้ ประตูแค่นี้ยังต้องระเบิดเหรอ โอ้โห อลังการจัด
Fuck, you hear that?
ไป
Fuck the cops!
อ๋อ แล้วออกมาอยู่ตรง
Hit the shutter switch!
ที่โรง รถ
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
ตำรวจ มา
It never is. Come on.
ไม่ได้การละ ยิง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  แอบก่อน แอบก่อน
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right.
We keep going forward! Get in their faces!
มา ตอนนี้ ตำรวจเต็มไปหมดเลย ปล้นธนาคารได้ขนาดนี้ ยิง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  ยังไงจังหวะนี้ อันนี้ให้เรากลับไปที่ตัวละครนี้ไหม เรามาเล่นตัวละครนี้ก็ได้ครับ ตัวละครแรกเลยที่มันพาเราเล่น เฮ้ย มันยังไม่ตาย สวย มาเพิ่มครับ ยิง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  สวย โอ้ย มาเยอะมากเลย ยิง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  ยังไงยังไงยังไง มากันเยอะมาก จังหวะนี้ เราห้ามตายเลยนะครับ ตายไม่ได้เลย เงินเต็มกระเป๋าเลย
We're coming through!
ตายหมดยัง อยู่หลังรถเหรอ เพื่อนยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย มันยังไม่ตาย โอ้ย เกือบ มันมีปืนลูกซอง กลับมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตาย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  ยิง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  เอ้ย ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ เอ้ย เรียบร้อย สวย มาดิวะ ก็มาดิวะ เฮ้ย ไม่คันแล้ว เอาเพื่อน อะไรเพื่อน ไหน ลูกซอง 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 มาดิ ตายหมด ไป เราน่าต้องขึ้นรถครับ โอ้โห มีคัตซีนตอนขึ้นรถด้วย อะไรวะเนี่ย
See that shit?
มีถอนหายใจด้วย
Bitch's face against the glass.
มา
<laughs> You see that? Yeah, you're a real stallion.
พูดมากว่ะ เอาเว้ย ตอนนี้โดนตำรวจตามว่ะ จังหวะนี้ ทำไงดีอะ เอาละ หยิบปืนมา เราต้องยิงหรือเปล่า เราจะเป็นคนยิงแทนหรือเปล่า โอ๊ย ไม่ใช่เหรอ สตอรี่มันยิงให้เลย อุ้ย คนขับรถ ชิบหายแล้ว เอาแล้วตัวละครเราเป็นคน ขับเองด้วย เอาแล้วไง นี่ โอ้ย ชนพังเลย ตุ้ม เรียบร้อย กลายเป็นเราได้ขับเองใช่ไหม โห แล้วเพื่อนที่ตายคือเราถีบทิ้งเลยเหรอ เดี๋ยว ข้างหน้าตำรวจ ไม่ใช่
We can beat the train.
ไปวันนี้
We're getting there.
อะไรนะ รถไฟจะมาเหรอ หรืออะไร
Cops coming our way.
เฮ้ย ตำรวจ
They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
เอ้า ทำไมมันเลยเราไปอ่ะ มันไม่รู้เหรอว่าคันนี้ของเรา
Roadblock!
เฮ้ย รถบล็อก ยิงยิงยิง โอ้โหโดนยิง ไปจะเอ้ย รถไฟมา ชิบหายแล้ว โอ้ย เต็มลำ โห เละเลยเอาไงอะ
You guys all right?
เงินยังอยู่กับที่เราเลย
Come on! Ditch the car, all right?
มาเถอะ
We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
อยู่ที่นี่ก่อน
Stick to the fucking plan. Come on.
วางแผนกันก่อนมานี่ ยังไง อ๋อจะพักกันที่นี่เหรอ วางเอาแล้วรถไฟก็จอดกันนะชนปุ๊บแล้วก็จอดกันนะ
Where the fuck's the chopper? Fuck.
โอ้ย มีโจร
Check around back.
เอ้าเพื่อนโดนยิงชิบหายแล้ว sniper ด้วย
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine.
ไม่นะ
We gotta get the fuck out of here.
อุ้ย โดนยิง2ตัว เลย
Out of here. Oh, Jesus.
ชิบหายแล้วแอมพิษ
T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go!
ฉันจะไม่ทิ้งนาย
God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
ไม่นะตายหมดโอ้ยตายแล้ว
Go.
ชิบหายเพื่อนตาย เหลือคนเดียว
Hey, you, hey!
ยังไงอะ จับเป็นตัวประกัน
Where's the chopper?
มาเรียบร้อยเป็นตัวประกัน
Stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
ถ้าไม่อยากให้คนที่ตายมันกลับไป
Go! Go!
โอ้โหแล้ววิ่งหนีไปใน หมอก โอ้ยตำรวจแม่งยิงตามด้วยว่ะ ยิงตามหลังเลยว่ะ แล้วตอนนี้ก็ตัดไป โผล่มา หน้าหลุมศพ
Was not always a good husband,
อันนี้เป็น น่าจะเป็นศพ
not always a good citizen.
เพื่อนเราเขาเป็นคนดี
He did not die a hero's death, but he was a man.
เขาไม่ได้ตายหรืออะไรสักอย่าง
Our Lord was crucified with two thieves,
ไว้อะไร นี่คือใครเนี่ย
and perhaps we should not judge.
Rockstar Game Present น
We are born of sin and we die in sin.
ี่
And in this, my children, like anybody else.
Rockstar North Production
We do not know your infinite mystery,
เพื่อนตายไป2
but we know that you will show mercy to our friend.
เรียบร้อย Grand Theft Auto V นะ GTA 6 แม่งจะออกมาอยู่แล้ว กูเพิ่งมาเล่น Story Mode GTA 5 เนี่ย <laughs> GTA 6 แม่งจะออกมาอยู่แล้ว Auto Save ไหมโอเค yes ไป ก็ไหนๆ GTA 6 มันจะออกมาก็เราก็เล่น GTA 5 ให้มันจบแล้วกันนะ
Your son, James. He's a good kid.
เขาเป็นเด็กที่ดี
He's a good kid?
ใช่เขาเป็นเด็กที่ ดี
A good kid.
เด็กที่ดีเหรอ
Why?
ทำไม
Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
ไม่ เล่นแต่เกม
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
ผมก็แปลได้แบบงูงูปลาปลานะ
And what about you?
เรากดข้ามไปเลยผมแปลได้แค่งูงูปลาปลาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เอ้าเราเล่นเป็นแฟรงกินนะเนี่ย อันนี้เป็นภารกิจอะไรอ่ะเอ้ยมีแมวด้วย
Damn, this nigga must got the baby dick.
แมว อันนี้คืออะไรอ๋อขโมยรถเห
Yeah,
รอ
and all this shit paid for with bad credit.
Choose one of the car เลือกสักคันหนึ่งต้องเป็นออดี้อยู่แล้ว
You always was old choosy motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top, huh?
เฮ้ยเปิด ประทุนว่ะ
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
ไปเจ้าวันนี้ตามเพื่อนไปครับเพื่อนเราชื่อ ลามา เพื่อนเราชื่อลามาให้ตามไปใครโทรมาวะ
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Yeah, whatever you say. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
กด Caps Lock เพื่อใช้
Homie, man, you need some break?
แฟรงกินอ๋อ Caps Lock จะเป็น skill พิเศษของแฟรงกินโอเค
I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
เฮ้ยเพื่อนเราด้วยดิ โอ้โห
Woo! You want to get whips like this, you gotta stay on your grid nine. Let's show these movie people how we roll.
เฮ้ยอันนี้
Oh, we filming shit here, huh?
ที่ถ่ายหนัง นี่หว่าอุ๊ย กระเด็นเลย วิ่งตัดหน้ารถ
Hey, down this alley here.
เฮ้ย เลี้ยวซ้าย
Okay.
โอเค
Keep up, homie.
Come on man
Hey, screw you too, homie.
จะเอารถไปไหนเนี่ยมันจะขับอ้อมไปอ้อมมาทำไมวะ ขับรถเล่นเหรอเอ้ย โอ้ยเกือบ โดน 10 ล้อหาม
I'm thinking left.
Yeah, that's cool.
ยังไงเนี่ยไปไหนเนี่ย
Remember, this is your Terrian's car.
If you want to chunk them things.
อ๋อมันเป็นการฝึกให้เราขับรถไปในตัวก่อน
We hanging the left.
การคุมการอะไรอย่างนี้
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
โอ้ย
<laughs> You feel me?
Hey, watch out!
รถเมล์โอ้โหโอ้โห
Left here, we going through the parking lot.
ตึกแดงว่ะตึกแดงว่ะ กด H เพื่อเปิดไฟหน้าอ่ะฮะ โหไม่เคยเล่น GTA มาก่อนเลย เนี่ย
That's meant to be your shit.
ทำงี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
Whatever, homie.
เป่ามาก
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
เอา ตำรวจมา
Oh shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
แล้วเจอ กัน เอ้ย อ๋อมันจะขโมยรถไปขาย เมื่อกี้เพื่อนพูดว่าเจอกันที่ dealership ก็คือค่อยเจอกันที่ร้านขายรถนะ อ๋อ คือมันจะเอารถคันนี้ไปขายที่มันไปขโมยมาเนี่ย โอ้โห เหินมี stunt jump ด้วยว่ะ ผ่านไหมอ่ะ stunt jump แค่เนี้ย ไม่น่าจะผ่านลงไม่ดี เฮ้ย complete ด้วยว่ะ มี stunt jump ด้วย อันนี้เราต้องหนีตำรวจก่อน ถึงจะไปที่ dealership ใช่ไหม แล้วพอเราขายเราก็น่าจะได้ตังค์มั้งโอ้รถเยอะจัง เฮ้ย หนีตำรวจเหรอ ได้ เฮ้ย ตำรวจอยู่ข้างหน้า มันเห็นปะตำรวจไม่เห็น โอ้โห อยู่อีกเลนนึงอ่ะ อีกฝั่งนึงอ่ะไอเหินหลบ มี slow motion ให้ดูด้วย เดี๋ยวเราจะคุมรถยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าลงตรงไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ช้าจัด ทำไมมันต้องมี ชนเสาไฟไปทีนึง โอ้ย stunt jump fail แง่แหละ โอเค ตอนนี้เราหนีตำรวจให้รอดครับ ตำรวจอยู่ข้างหน้า โอเค รอดแล้ว เราต้องไปที่ dealership ก็คือร้านขายรถ โอเคปะเดี๋ยวเราไปร้านขายรถกัน ชืบนี่ drift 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 จะขายได้สักเท่าไหร่กันเชียววะคันเนี้ย ถ้าเราขายเราจะได้ตังค์ไหมหรือว่ายังไงวะ เออ ได้ตังค์ไปใช้ป่ะแบบ มาถึงเริ่มแรกก็มีตังค์เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่เราต้องไปข้างหลัง โอเค เกะกะนี่คือ dealership ก็คือเป็นร้านของ Simon Car Dealership Franklin can come here เพื่อรับภารกิจ โอเค
I don't like you, and I will not sell you this car.
ก็คือ
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
เจ้าของที่ นี่ชื่อไซมอน เรารับภารกิจ ได้ที่นี่
Hey, you are all the same.
โอเค
You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
What's up?
No, I'm not calling nobody a nigga.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this
Look, man, I gotta go.
shit.
Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
มา
Take the wheel and show me.
ก็คุยกันละ ยังไงก็ไม่รู้แล้วให้เราไปที่ไหนต่อ
Sure, okay.
อ๋อ
How about we fall through, homie?
Get in your car อันนี้จะเป็นรถของเราเลยเหรอ จะเป็นรถของแฟรงกินเลย น่าจะใช่ครับ มีวับๆด้วยเมื่อกี้ แสดงว่ากุญแจอยู่ที่ตัวละครเราแล้ว
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Who you trying to impress?
หรือว่า
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
อาจจะ ไปขโมยรถมา เพื่อแลกกับคันนี้หรือเปล่า
She grown, yeah.
อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะ
She grown into a fucking idiot.
Nah, she's sexy.
อันนี้เรากำลังจะไปที่บ้าน
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
โอเค
Man, shit, it's good to be home.
อันนี้คือบ้าน อันนี้คือบ้านของแฟรงกิน
What's up?
เอ้ย
Can a low come up in your crib?
Man, fuck you.
อันนี้เป็นบ้านของเราเลย นี่ เราสามารถ มารับ mission ตรงนี้หรือว่าจะ save จะอะไรก็ได้ โอเค บ้านของแฟรงกินนะครับ and ลามา ไม่สิ ต้องเป็นบ้านของเราคนเดียวดิ เสร็จไปแล้ว ภารกิจขโมยรถนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถ ออกมา เพื่อไปอีกภารกิจหนึ่งแง่ๆ มา อันนี้ไงมีคนโทรมาเลย
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
โอเค มันบอกว่าให้เราไปที่ dealership โอเค ภารกิจก็จะขึ้นอยู่ตรงที่ร้าน ขายรถนั่นเอง ก็จะ ตัวละครแฟรงกินเนี่ย หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับรถนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆอีกที่แบบ โอ้โห นี่มัน รถซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ต อันนี้เขาเรียกเรามาที่นี่ มีอะไรเอ่ย แล้วมันวิ่งไม่ได้หรอวะ
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
เอามันอยู่ไหน อ๋อ
So good. Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why...
Let's go to Vespucci, Magellan Ave. Hey, you still rolling with that old raggedy ass hair?
Go West Push
That country bumpkin shit is enough
Beach ให้เราไปที่ ริม ทะเล
shot right there.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
ไป
Vagos dude? With the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
ก็คือจะให้เราไป ขโมย
Nigga, I don't give a shit.
รถมอไซค์ นั่นแหละ
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit, and you love me for it, nigga.
<laughs> That's right, homie. Nothing but love, nigga.
มาเราถึงจุดหมายละ เนี่ยเราก็เอามอ ไซค์คันนั้นไปก็ได้
The bike should be in one of the lockups down here.
แบบว่าไอ้สีขาว คันนั้นนะที่จอดอยู่นะ
Should be is the story of your life, asshole.
เราจะเข้าไป ทำอะไรข้างในอ่ะ Follow Lama เนี่ยให้เราตามเพื่อน ไว้
Do as I do, nigga.
กด Space Bar เพื่อปีน โอเค
Think this crazy motherfucker wants something.
เฮ้ย มีคน
Hey, what's up, homie? You all right?
เอา
Away! Away from me! For Zappo agents! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
เฮ้ย
Drunk ass nigga.
คนเมา คนเมา ตอนนี้เรา ไม่มี
Shit, man. Play it cool.
เฮ้ย มีคนออกมา
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
มองหน้าด้วย วะ มีรถสปอร์ตจอดในนี้ด้วย
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
It's in one of these lockups.
เขาบอกว่ามันจะมีหนึ่งกาลาดที่ มีรถอย่างนั้นเหรอ private อันนี้น่าจะอัน นี้มั้ง
You think these tattooed motherfuckers gonna care if we got a pink slip?
เอ้าไม่มีอะไร เลยมีเกาะ
It got to be this other one. If that wasn't it.
เอาแล้วยังแล้วอันอื่นอ่ะเปิดได้ปะ อันนี้อ่ะ ไม่มีอะไรเลย
Bust this open or what? Ain't nowhere else it could be.
ให้เราเปิดทำไมเนี่ยแสดงว่าอันนี้มี รถเหรอ
Man, ain't this about a bitch?
อ้าว
Ain't no motherfucking bike in here, man.
ก็ไม่มีนี่หว่า
No shit, nigga.
เฮ้ยมีคนมา
Hola, amigos.
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
โอ้ยมีเรื่องแล้วโอ้โหหยุด โอ้ยยิงแล้วชิบหายแล้วไงได้เรื่องแล้ว
Oh, shit!
Fucking down, come on down, everybody!
เอาแล้วได้บวกแล้วจังหวะนี้
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
เฮ้ย ให้เราเก็บปืน ด้วย
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
เอาละจังหวะนี้เอ้ยเอ้ย ตายหนึ่ง
Fuck, they must have heard some shit.
อยู่ๆก็ได้บวกเฉย
Find your bitch ass and cover.
เก็บ ปืนก่อนโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Get some cover, homie.
ทำไมเพื่อนไม่ยิงอ่ะไอ้ข้างบน
They got me pinned down. Shoot that gas can. Even the shit out, homie. Grab the shotgun.
โอ้โหโหโหเดือด
Follow me. Let's get through this.
เดือด เดี๋ยวปืนกลเราไม่มีบ้างเหรอ
Man, you make a look like a G.
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
Damn, it's a gang of niggas out here. They got their whole hood with them.
สวยไอ้ข้างบน
So much for legit work.
ไม่ตาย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 
Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
เฮ้ยข้างบนนี่ไงเม็ดเดียว พอ
Over there. They coming out that door.
โอ้ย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 
Man, fuck this. Get that car they trying to get out of here.
เฮ้ยมันหนี
How many they got?
โอ้ยโดนยิง
Light them niggas up. Thanks, man.
นี่เรายิงอย่างนี้ก็ได้เราไม่ต้องไปโผล่ให้โดนยิง ยิงจากตรงนี้เลยเนี่ย โดนไหมอีกเรื่องหนึ่ง เออตาย
Appreciate it, You still breathing, homie?
หมดยังหมดยังหมด ยัง
Barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
เก็บกระ
Man, we only came here for a bite.
สุนก่อน
And that motherfucker is right there.
เฮ้ย นั่นมันเอามอไซค์มันออกไปแล้ว
Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
ชิบ หายแล้ว
May as well get this shit done.
เราต้องไปเอามอไซค์ให้ได้ ตรงนี้เรามีปืนลูกซองด้วยว่ะไปเก็บมาตรงไหนวะเนี่ย มีเฮลิคอปเตอร์ข้างบนด้วย ไปเพื่อนไปเอา ตามมอไซค์ไป เราต้องขโมยมอไซค์ครับ
Let's get him, homie. I want to get paid.
มันไปนู่นแล้ว
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
มอไซค์มันแรงด้วยนะ แล้วรถเราเลี้ยวยากมาก skill น่าจะน้อย
Man, you lost him already. Motherfuckers getting away from
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ แล้ว
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
ลบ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  นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
Oh, shit, Professor, you're right.
เอารถมา เรา ต้องยิงปะเราต้องยิงหรือเราต้องชนปะ
Homie, you tripping. Shoot, we
อ๋อเรายิง ก็ได้
Dog, we gotta lay low.
แล้วเราก็เอามอ
Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
ไซค์ไปเลย เออง่ายดีว่ะ
All right, drive safe.
ไป อุ๊ย แล้วเราก็ มันบอกให้เราไปที่ Car Wash ก็คือให้เราไปล้างรถก่อน ชึบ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 อ๋อเป็นร้านล้างรถตรงนี้เหรอ เอารถมาให้ใครอ่ะ เอาเพื่อน
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
กลับมา ไวจัง
You a psychopath.
กลับมาโคตร ไว
Finally fucking lost it.
Tell Simeon we couldn't recover.
เอาเพื่อนเอารถเราไปเฉย เราอุตส่าห์ไปเอา มา
Fucking tell him, you fucking moron!
ตะโกนด่ากันเลยเดี๋ยว จบไปอีกหนึ่งภารกิจ Mission Pass ผ่าน โอ้โห Headshot 6 ครั้ง ที่เหลือไม่ผ่าน ภารกิจนี้ผ่านไปแค่ 63 เอง อุ้ยแต่รถเราเอี่ยมว่ะ เพื่อนเราจัดการซ่อมให้หมดเลยว่ะ เอี่ยมเลยว่ะ สุดยอด เอาละ เดี๋ยวการทำภารกิจในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาต่อภารกิจของแฟรงกินนะครับ ไม่รู้ว่าภารกิจข้างหน้าเนี่ย เราจะไปเจออะไร ซึ่งแน่นอนมันพาไปที่ร้านของไอ้นั่นนะครับไซมอนอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นร้านขายรถอีกเช่นเคย ไม่รู้ว่าจะให้เราไปขโมยรถมาขายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อภารกิจหน้าในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ